ชีวิตคืออะไร เป็นคำถามที่หลายๆคนอยากจะได้คำตอบ แต่ไม่ว่าชีวิตของเราจะคืออะไร ถ้าเรารู้จักใช้ชีวิต เราก็จะรู้จักคำว่าความสุข อย่าให้การหาเงินเป็นแค่สิ่งเดียวที่เป็นความจริงในชีวิตของเรา เพราะถ้าวันหนึ่งที่เราป่วย และรู้ตัวว่าเราจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้ไม่นาน เราจะรู้ว่าเงินทองที่เราทุ่มเทหามันมาแทบเป็นแทบตายนั้น มันไม่มีค่าใดๆในชีวิตของเราเลย เมื่อเรามีเงินมาก เราจะจ้างใครมาทำงานแทนเราก็ได้ แต่เราจะไม่สามารถจ้างใครมาป่วย หรือตายแทนเราได้เลย เราอาจมีรถหลายคัน มีบ้านหลังใหญ่ เมื่อเราสูญเสียมันไป เราก็สามารถหามันกลับมาได้ใหม่ แต่มีเพียงสิ่งเดียวที่เมื่อเราสูญเสียมันไปแล้ว เราไม่สามารถหามันกลับคืนมาได้ นั่นก็คือชีวิตของเราเอง ฉะนั้นจงดูแลตัวเองให้ดี รักตัวเองให้มากๆ เพราะถ้าสุขภาพคุณไม่ดี เงินทองที่มีมันก็ไม่ได้มีค่าอะไร ชื่นชมยินดีกับชีวิตทั้งของตัวเองและผู้อื่น อย่าให้วัตถุหรือสังคมมาอยู่เหนือคำว่าความสุข เพราะไม่ว่านาฬิกาที่เราใส่จะเรือนละ199 บาท หรือเรือนละเป็นแสน มันก็บอกเวลาได้เหมือนเหมือนกัน กระเป๋าที่เราใช้จะแค่ใบละ100หรือใบละ1 ล้าน มันก็ใส่ของได้เหมือนกัน จำนวนเงินในกระเป๋าก็มีเท่าเดิม รถที่เราใช้จะคันละ30 ล้าน หรือคันละ900,000 มันก็วิ่งบนถนนที่มีระยะทางเท่าเดิม และไปถึงจุดหมายได้เหมือนกัน เราจะกินข้าวมื้อละหมื่น หรือมื้อละ100 บาท ก็อิ่มท้องได้เหมือนเหมือนกัน เหล้าที่เรากินจะราคาหลักร้อย หรือราคาหลักแสน กินแล้วมันก็เมาเหมือนกัน บ้านหลังเล็กๆ กับบ้านหลังใหญ่ ก็เหงาได้เหมือนกัน ถ้าไม่มีใครอยู่ คุณจะนั่งเครื่องบิน first class หรือชั้นประหยัด ถ้าเครื่องบินตก ก็ตายได้เหมือนเหมือนกัน ดังนั้นอย่าปล่อยให้ความสุขของเราผูกติดอยู่กับวัตถุสิ่งของบนโลกใบนี้ แต่จงรู้จักความสุขจากภายใน แค่เรารักตัวเอง ดูแลสุขภาพ มีเพื่อนที่ดีสักคนไว้พูดคุย แบ่งปันความสุขแก่กันและกัน แค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับชีวิตที่มีความสุข อย่าให้คุณค่ากับสิ่งของจนลืมเห็นคุณค่าของตัวเอง เมื่อทุกข์ใจจงกลับไปหาธรรมชาติ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ